ขนมมาจากฮอกไกโด baked cheese tart อยากให้ทุกคนลองนะ จริงๆแล้วทุกคนควรจะต้องได้กินเพราะมันอร่อยมากๆอันเนี้ยอยากได้เอามานี่เอาทางนี้เหรอเอาสินี่เดี๋ยวหยิบให้อร่อยมากชิ้นละ80 บาทโอ้โห คุ้มมาก
โอ๊ยแล้วก็ไม่ให้เขาหยิบ
นี่ไง
อะไร
เอามาให้แล้วนี่ไง ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมบ่ายโมงเป็นต้นไปกับรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน สวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับในวันนี้สวัสดีวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้ง4ท่านนะครับต้องขอบอกเลยนะฮะว่ารู้สึกยินดีมากๆอะไรคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวกระทุนเป็นแขกใช่ไหมพิธีกร
อ๋อเหรอ
พวกเราเป็นแขก4คนก็ดีเหมือนกันนะ
เราสายเอ็นค่ะคุณแม่
สายเอ็น
สายเอ็น
เหมือนประมาณว่าคุณพ่อเนี่ยพวกเรามา4คน
อันนี้ไม่ได้
เฮียครับเฮียวันนี้ผมบอกพิเศษสุดๆเลยนะครับที่จัดมานี่พิเศษมากมาก4แบบ Entertainment 4 level A B C D
ว่ามา
ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ Midnight นะฮะต้องขอแนะนำคนนี้เลยนะครับช่วงดึกๆนี่ถ้าปิดไฟหาไม่เจอแน่ๆ นะฮะ
มีให้เลือก4แบบคุณพ่อชอบแบบไหน ระเบิดภูเขาเผากระท่อมล่อนสะดือกระพือปีก
มาครบทุกคนเลยทีเดียวนะฮะต้องขอบคุณมากนะฮะ4คนที่มาเอาละวันนี้หมดเวลา
เป็นพิธีกร คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราวิลลี่แมคอินทอชค่ะ มาทั้งทีมไม่ได้มาแค่ถาดนี้ถูกไหม
มากันอย่างเต็มๆเพราะผมอยากให้คุณได้ทานหลายๆคนเจอกันตามรายการต่างๆแล้วก็มาทักบอกว่าเอ๊ะไม่เคยได้กินไม่เคยได้กินเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาให้หมด
คุณพ่อ
พี่วิลลี่ที่เห็นข้างหน้านี่ขนมเป็นแบรนด์ของพี่หมดเลยเหรอ
อันนี้ import มาจากญี่ปุ่นฮอกไกโดหมดเลยนะฮะ
มาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อย่าคิดว่าจะเอาขนมแล้วมาซื้อตำแหน่งพิธีกรอย่างนั้นเหรอ พระโธ่ไม่มีทางซะหรอกกับแค่ขนมอะไรเนี่ย
อันนี้ baked cheese tart original
วิลลี่ทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้กี่ปีพี่เห็นมาพักหนึ่งแล้ว
อันนี้ ครบ2 ปีแล้วเริ่มจาก baked cheese tart เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็มาซากุซากุอันนี้เป็นชูครีมข้างในเป็นแท่งอันนี้ผมบอกให้พี่ต้องชอบ
อันนี้เป็นแท่งเหรอ
เป็นแท่งโอ้โหพี่ เดี๋ยวพอพี่เห็นนะปุ๊บนะแล้วมันออกมานะแล้วตอนทานนี่มันจะเซ็กซี่มากๆว้าวเลยผมจะขอบอกเลยนะว่า ถ้าพี่ไม่ชอบไม่ได้แน่นอน
อุ้ยตายแล้ว
ตะปุ่มพ่อคะ
ครับ
ยังไม่ทันอะไรเลยทำไม
หลายคนอาจจะไม่รู้ นี่คือชูครีมเตือน
ชูครีมเตือน
ชูครีมเตือน
และอันนี้ล่ะพี่วิลลี่
อันนั้นเป็น Apple เป็น apple pie ครีมคัสตาร์ดจากญี่ปุ่น
เหมือน
300-400 ชั้นนะกว่าจะแบบว่าเป็นขนม
ก็จะ
ปังเป็นคริสตัลแบบนี้แล้วข้างในเป็น
เป็นแบบนี้ได้
Try this one I like it.
You like this one? Okay. Try this one.
ขนมวิลลี่นะหนูแบบชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาจะบอกแคลจำนวนแคลไว้
ดีจังเลย
ใช่ เพราะว่าคนที่กินเนี่ยจะได้รู้สึกว่าไม่ใช่ว่าพอเห็นเป็นขนมปุ๊บ แล้วคุณ anti คุณไม่กินเลย เนื่องจากว่าเขาบอกแคลไว้อยู่แล้ว คุณก็จะรู้ว่าคุณจะกินไปเท่าไหร่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ควรทำ
มันจะมีหมดทุกอันทุกชิ้น
บาง ประเทศเป็นกฎหมายนะ
เรากินได้เท่าไหร่นะเรารู้ว่าเรากินได้เท่าไหร่เออ
ถูกก็สมมติว่าคุณยอมตัดตรงนั้นออกไปเพื่อกินขนมชิ้นนี้ปุ๊บคุณก็จะได้ละ คุณก็จะรู้ว่าโอเคแคลอรี่ที่คุณควบคุมไว้เป็น
คุณพ่อคะประมาณกี่แคล
อันเนี้ยประมาณ 150
โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่
โอเคนะ
ชอบมากเลย
อันนี้ work พี่แม่
มาก10 เดือน3 กิโลก็โอเคแล้ว
จริง ๆ เอามาเยอะกว่านี้นะ แต่ bobby ดักกินไปสองสามชิ้น ตอนแรกเอามาเต็มเลย bobby บอกเดี๋ยวก่อน I want to try ขอ I ลองก่อนได้ไหมอย่างงี้
อร่อยมาก
นะ
แม่ลองกินหรือยัง
ไส้เยอะมาก
ใช่ไหม
แม่ลองยัง
แล้วแอปเปิลหอมไหม
เมื่อกี้หนูบีบไปแล้วนะ
พี่กัดเลยเมื่อกี้พี่กัดเลย
เออกัดกันไปกัดกันไป
คุณแม่ระวังนะมัน
นี่ไงนี่เอามาเนี่ย
ผิวมันขรุขระหน่อยนะคุณแม่ไม่หวานจนเกินไป
ฉันเหนื่อย
ผู้ใหญ่จะชอบ
อร่อยไหม
บิลลี่ขายที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่จะอยู่สยามเซ็นเตอร์นะฮะ ก็จะมีเขาเรียกเวิร์กแมคอินทอชสามร้านนี่คุมหมดคุณเดินเข้าไป
หมายถึงครบเลย
เหมาเลยเหมาเลย
เหมาเวิร์กแมคอินทอช
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์ลงรถไฟฟ้าออกมาถึงปุ๊บเจอเลย
โอ้ยไปสบายเลย
ดอนเมืองก็มีสุวรรณภูมิก็มีขาออกนะสุวรรณภูมินี่ต้องแบบว่า
ดอนเมืองอยู่ตรงไหนอะ
พอตรวจกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยก็มันจะไป gate 70 กว่าฝั่งนี้ไป0ถึง 60 กว่าฝั่งนี้
นี่คุณดักหมดเลยเหรอ
อยู่ข้างหน้าเลยโอ้โห แล้วกลิ่นหอมมาแบบว่า
เราซื้อไปฝากแม่เราประจำเวลาเรากลับบ้านสกลนครเราขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง
คือที่เอามาเนี่ยขอบอกว่ามัน import 100%
ค่ะ
ง่ายที่สุดผมไม่ต้อง QC อะไรทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ยนะครับเราเอาใส่เตาแล้วก็ขาย
หมายถึงว่ามันมาเป็นเชฟ
มาเป็นอย่างเงี้ยมาอย่างนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเอาเข้าเตาอบตามเวลาของเขาเตายังเป็นเตาญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
ไฟที่เดินออกมาเป็นญี่ปุ่นเตาเนี่ยพอมันเสร็จเรียบร้อยมันจะตึ้งนะอันนี้ไม่ใช่ตึ้งใช่ไหมตึ้งเฮ้ยเตาญี่ปุ่นตึ้งเฮ้ย
แล้วรสชาติมันจะเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลยไหมคุณพ่อ
เป๊ะทุกอย่าง
ยืนหนึ่งเป็นตัวพ่อธุรกิจสายหวานจริงๆค่ะคนนี้ช่วงหน้าคุณผู้ชมขายังมีอีกหนึ่งธุรกิจมาแชร์กันพลาดไม่ได้เลยนะ
เมื่อคุณไฮวันนี้กินเจ เรามีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ
อะไรคะ
อาหารถุง
อาหาร
ยกมา
อาหารเม็ดเหรอฮะอาหารถุง
อาหารถุงครับ
ไปดูดิ
นี่อันนี้ import มา 100% มาเป็นถุงแบบนี้จากญี่ปุ่นนะฮะ food grade ครับสามารถทานได้
ชิมได้ไหมคะชิม อันนี้มันสำหรับปลาคาร์ฟนะปลาแรดกินได้เหรอปลาแรดกินได้เหรอ
ปลาแรดก็กินได้
ส่วนอาหารปลาขายที่ไหนบ้าง
อันนี้ขายใน Facebook นะฮะให้ออเดอร์พิมพ์คำว่าวิลลี่ค่อย food ไปวิลลี่อันนี้นะฮะแล้วก็ไปสั่งแล้วเดี๋ยวเขาก็ส่งให้อันนี้ส่ง
อันนี้มาจากไหนทำไมถึงได้ทำทำไมนึกหนู
ส่งให้ทั่ว อย่างแรกเลยปลาเนี่ยมันแพง ให้อาหารไปเนี่ยเดี๋ยวเมียมาอย่าให้เขารู้ว่าปลาแพง ถ้าเกิดเมียมาเราตกลงกันไว้ว่าเมียไม่รู้ว่าปลาแพง5 บาท 10 บาท อันนี้ปลามันแพง
ถุงละเท่าไหร่ประมาณ
700 นี่ import เลยนะ สั่งทำที่ญี่ปุ่นแล้วแพ็คมาอย่างนี้เลย
พี่วิลลี่มีเมียอยู่ที่ญี่ปุ่น
เราอยู่กันแค่นี้ใช่ไหมเราอยู่กันแค่นี้ไม่มีใครรู้นะ
อยู่แค่นี้อยู่แค่นี้
ครอบครัวผมมีลูกสาวอยู่ที่นั่น3 คนแต่จริงๆในวงการยังไม่มีใครรู้
แต่เดี๋ยวลูกสาวหรือผู้หญิงเมีย
ลูกสาว
มันเป็นลูกสาว
สาวได้มาแล้ว เพราะว่าตัวประมาณเมตรกว่า หัวเท่านี้ ลายประมาณอย่างนี้เลยสวยมาก
เขามีปลาอยู่ที่นู่นปลาพวกนี้เอามาเมืองไทยไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
เพราะว่ามันไม่น้ำไม่ได้อากาศไม่ได้การเลี้ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีที่นู่นเป็นตัวเมียหมดเลยใช่ไหมปลาเนี่ย
ตัวเมียไว้
เอาไว้
ประกวดเอาไว้ประกวด
ตัวเป็นล้านล้านอ่ะเฮ้ย พี่ตัวเป็นล้านล้าน
6 หลัก 7 หลักเลยเหรอ
อย่าพูดมีผู้หญิงอีกคนนึงมาด้วยเพราะฉะนั้นปลาเขาซื้อตัวละ30,000เท่านั้นแหละ
ให้ดมให้ดมหอมไหม ธัญพืช น่า
กินดี
ทำไมกระดิกแขน ทำไมกระดิกแขนหอมไหมหอมไหมอะดมดูนี่คือ นะ
อาหารปลากิน
อาหารปลากินเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้มันจะไม่คาวมากนะ
แล้วเม็ดมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ไงแล้วก็ food grade ผมบอกให้จริงๆจริง
พี่วิลลี่
เหมือนฮานามิ
เชื่อเลย นี่ ตัวยาอมโบตันตอนแรกอ่ะ
กินเจกินไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
กินเสร็จแล้วอย่างนี้เลยเว้ย
อะไรกันเนี่ยอะไรกัน คุณเป็นอะไรอ่ะอร่อยกินได้จริงเหรอ
เฮ้ย
กินได้ดิ
กินแล้วแบบนึกว่าตัวเองเป็นปลาเลย
น้ำเหรอ
ปลาทำปลา
วิลลี่กินปลอมวิลลี่ไม่ได้กินจริง
อ้าวพี่ ว่าไม่ได้กินเหรอ เดี๋ยวเอาน้ำให้แม่เลย
คุณวิลลี่ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
เอาจริงๆกินได้กินได้
พี่วิลลี่
ผมต้องกินให้ดูอยู่แล้ว
ปลาตัวหนึ่งอะราคากี่บาท
ก็มันมีถ้าเขาประมูลกันเนี่ยก็บางทีก็ซื้อถ้าตัวเล็กๆเงี้ยก็มีตั้งแต่แสนสองแสน
เลยบอกมาเลย
เอามาเลยคุณเยลลี่
มาเลย
บอกความจริงมาเลย
เอาเลย
แล้วคนเมื่อกี้หายไปไหนคะ
ไม่เคยบอกความจริงเลย
คุณผู้ชมเป็นเกียรติกับรายการเรามากนะคะเรารอคู่นี้มานานแสนนานวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญเราแล้วมาเป็นคู่ต่อให้เรากินอาหารปลาอีกเป็นถุงเราก็จะกินค่ะขอให้เยลหลีมา
อยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เซอร์ไพรส์
แสดงมากบอกราคา
จริงๆปลาแพงไหมเยลหลีปลาตัวหนึ่ง
อยากรู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคนนี้โกหกตลอดเลย เขาจะบอกว่าเป็นพัน
เอาอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะ
แต่ตอนปลาตายเนี่ย ร้องไห้ มันไม่น่าจะเป็นหมื่นนะ
เขาคิดเป็นยูโรเป็นดอลลาร์เป็นเงินปอนด์นะเปล่า
ไม่หรอกจริงๆพอปลามันตายไปปุ๊บอะมันเหมือนมีใครอะขโมยรถอีโคคาร์ไปไง รถหายอะไรเงี้ย อะไร
ซื้อรถได้เลย
อะไรอ่ะ
เยลหลีรู้ป่ะว่าราคาปลาที่คุณพ่อซื้อมาเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่จริง
จริงไหมรู้ไหม
สาบานเลยไม่เคยรู้เลยอะค่ะ เพราะว่าคุณวิลลี่ไม่เคยบอก ไม่เคยบอก
พี่เล่าให้ฟังปลาตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ราคาต้องมีเป็น 7-8 หลัก แต่ถ้าจ้างเขาเลี้ยงก็ต้องเสียอีกราคาเลี้ยงด้วยนะเขาถึงไม่เอากลับมาไง ใช่สิ ต้องเลี้ยงไงประคบประหงมเป็นลูกเลย ลูกสาวตัวเมีย3 ตัว
ต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอ
ใช่
วันนี้ขนมเนี่ยนะฮะต้องขอบอกเลย ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษ
แต่เยลหลีแต่เยลหลี
เขาจะไปนะเดือนนี้
ใช่ไปเพราะว่า
ไปทุกปีเลย
เอาลูกสาวเข้าประกวด
ไปทุกปีเลย
ถ้าลูกสาวประกวดได้ตัวละ 13 ล้านขึ้น
พอราคามันขึ้นอย่างนั้นอย่าลีลองนึกดู
รองเท้าเยลหลีจะเอากี่คู่ กระเป๋าจะเอากี่ใบ
เอ๊ะได้ข่าวว่าล่าสุดก็ลูกสาวไปชนะมานี่ก็ได้เป็น10 ล้านนี่แล้ว
เอาแล้วตังค์ไปไหน
สตังค์ไปไหนไม่รู้หรอ
ถูกไหม
คือตังเนี่ยนะฮะ
ไปทำบ้าน
มันได้เป็นเงินเยนเอามาเมืองร้อนไม่ได้มันได้เงินเยน
เงินเนี่ยค่ะ ประกวดเสร็จกลับมาเอามาทำบ้านหมด เพราะว่าเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยสำคัญมากทำบ้าน 10 ล้านจ่ายค่าฮวงจุ้ย 5 ล้าน
ถ้าพี่แหม่มไม่บอกนะหนูไม่รู้เลยนะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาสายมูเตลูไม่รู้จริงๆ
โอ้ยน่าเบื่อมาก
น่าเบื่อมาก
ไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นฝรั่งแล้วจะเป็น
สายมู
มูหนักไหมเยลหลี
หนักมาก
ยังไงหนักยังไงฮะ
บ้านเปลี่ยนบ่อยมาก แล้วมีช่วงหนึ่งเขาทำรายการก็จะมีเนี่ยค่ะอาจารย์คนนี้ก็มาเปลี่ยนทำไปครึ่งทาง
ไปสัมภาษณ์อาจารย์คนใหม่
ไปทำครึ่งทางนะ เพราะว่าบ้านออกมาไม่สวยแล้วไม่เอา
ได้แค่ครึ่งทาง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้านนี่แบบว่าเปลี่ยนบ่อยมาก จนพังหมดแล้ว เพราะว่าทำอันนั้นทำไม่ทำ100%แต่ครั้งนี้แต่อาจารย์ใหม่ คือบอกว่าครั้งนี้ถ้าทำทำให้100%นะเอาให้จบไปเลย
เห็นพี่วิลลี่เชื่อจนไปเรียนเลยเหรอ
ไปศึกษาเลยเหรอ
คือศึกษาแต่มันมาจากประสบการณ์ อย่างสมมุติว่าเขาบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันคือ 30% ของชีวิตคน
ใช่
นะฮะก็จะมีฟ้าประทานมาใช่ไหมดวงเกิดของเราความสามารถแล้วก็มีฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยก็คือเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติคุณไป test ตัวเองได้เลยคุณไปนอนตามโรงแรมบางที่ตื่นมาทำไมที่นี่ดีจังเลยสดชื่น
ฉัน
บางที่ตื่นมาปวดหัว
ฉันไปโรงแรมหนึ่ง
ครับ
ทะเลาะกับผัวทั้งอาทิตย์เลย
ไม่ใช่คุณแม่ไม่เกี่ยวกับโรงแรมแล้วเมื่อกี้คุณแม่ก็ทะเลาะกัน ไม่เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยวกับโรงแรม
มันมีผลอันนี้แค่เล็กๆนะพี่เพราะว่าเราใช้1 ใน 3ของชีวิตนอนจากประสบการณ์นะหนึ่งพอคุณคิดจะมีบ้าน คุณไปคุยสินแสก่อนตั้งแต่แรกเลยให้ไปดูที่
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันตอนทำมา
ไปดูที่ว่านี่ได้แล้วก็สร้างบ้านยังไงทำยังไงนี่
ไม่ใช่ที่อย่างที่ นายยายหลีเขาบอกอะทำไมหลังนี้ไม่จบอะทำไมทำแล้วทำอีกดูแล้วดูอีกที่ยายหลีบอกทำไมดูคนเดียวแล้วมันไม่จบอะบ้า เพราะอะไรอะ
เจอบ่อย
เพราะว่า
แต่
ยุคมันเปลี่ยน
ไม่แต่ยุคเปลี่ยนแล้วก็แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ้าว
ใช่ไหมคะ
แต่คนอยู่คนเดิมนะ
ทำไมต้องทำอันล่าสุดรู้ป่ะ
ทำไม
สินแสน้อยทักบอกว่าวิลลี่เกิดปีจอ เป็นหมาต้องอยู่กับพื้นดินทำบ้าน7ชั้นแล้วอยู่ชั้นบนสุด แต่งกับปีลิงจะเอาลิงอยู่เหรอลี่
คุณผู้ชมเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่มีลูกหนึ่งคนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงหน้ามีทั้งเรื่องมัดใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้มัดใจวิลลี่อยู่หมัดนะสักครู่เดียวค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไม่สามารถคุยกันให้จบภายในวันนี้ได้เพราะว่าเรื่องนั้นไม่รู้จะเลือกเรื่องไหนมาคุย
มันเยอะเหลือเกิน
แต่วันนี้ขอคุยเรื่องลูกกี่ปีแล้วเนี่ย
อะไร
อยู่กินกันมาเนี่ยไปหน่อย
นับด้วย
แฟนกัน11 ปี
โอ้โหนานอ่ะ
11ก่อนแต่งงานนะ
แล้วพอแต่งมาถึงวันนี้กี่ปี
12 จริงๆแล้ว 24 ปี
และตอนนี้ก็ได้ลูกน้อยสมใจแล้วว่าเขาออกจากงานเลยไม่ทำงานเลยดูลูกอย่างเดียวเป็น
ดูลูกอย่างเดียวเลย
8แล้วค่ะ
8
8 ขวบแล้วตอนนี้ลูกผู้ชาย
ต้องถามเยนหลี
ติดแม่ไหม
มาไหมเนี่ยวันนี้มาไหม
ไม่มา
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้วพี่
พี่สุถามนิดนึง
ค่ะ
อยู่กันมา 20 กว่าปีเยนหลีมีเคล็ดลับอะไรที่ทำ
ชนะใจวิลลี่
ผู้ชายคนนี้
ความจริงฉันน่าจะถามวิลลี่มากกว่าว่าวิลลี่ชนะใจได้ยังไง
เหรอ
อยากจะตอบอะไรบอกไปเลย บอกความจริงไปเลย
งั้นถามเยนหลีก่อน
เคล็ดลับคืออะไรครับที่มัดใจผมให้มันอยู่
อะไรวิลลี่
เอาจริงๆเนี่ยนะผมบอกให้ว่านอกจากเสน่ห์ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยเยนหลีเนี่ยเขายอมเจ็บ ลุยทรมานชีวิตผมก็ขึ้นๆลงๆนะมันไม่ได้แบบอยู่อย่างนั้นแล้วเขาก็อยู่กับเราแล้วเขาก็ไม่ยอมไปไหนแล้วเขาก็รักเราแล้วสิ่งที่เขาทำให้เราขนาดนี้เราก็ควรจะต้องทำคืนให้เขา ต่างฝ่ายต่างใส่ใจซึ่งกันและกัน พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยแน่นอนพอเรามีลูกมันก็จะยิ่งยาก เข้าใจไหมฮะยิ่งยากคือก็ชอบมานอนตรงกลาง
แต่สิ่งหนึ่ง เราทำรายการกับวิลลี่วิลลี่บอกสิ่งหนึ่งที่วิลลี่จะไม่เคยลืมเลยคือหน้าที่ของสามีหมายถึงว่าหน้าที่ที่เคยปฏิบัติตอนที่ยังไม่มีลูกนะก็คือผัวเมียเคยทำอะไรเรายังทำกันอยู่เขาจะมักจะบอกเราเสมอว่าพี่รู้ไหมอันหนึ่งที่ผมเนี่ยรักเยนหลีมากคือเยนหลีเนี่ยไม่เคยปล่อยตัวเองก็จะรักษาตัวเองไว้ก่อนเป็นคนหอมยังไงทุกวันนี้ก็ยังหอมอย่างนั้น
ผมจะจูบเมียผมก่อนไปทำงานทุกวันเช้ามาหนึ่งอย่างเย็นหนึ่งอย่างคราวนี้ เนี่ย
ลิปสติก
น่ารักเพราะชอบ combo ของมาดามฟินมากกลางวันกลิ่นหนึ่งพอกลางคืนอีกกลิ่นหนึ่งไอตอนลูกหลับอ่ะ
อีกกลิ่นหนึ่ง
อีกกลิ่นหนึ่งเข้ามาถึงนี่ แล้วเราก็แบบเหรออุ้ยเปลี่ยนกลิ่นแล้ว โอ้ไม่
No.
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยพยายามจะบอกเลยบอกว่าเอามาดามฟินไปลอง ไปลองเนี่ยมันติดทนนานอย่างที่หนึ่งแล้วสองคืออย่าไปสเปรย์ใส่เสื้อผ้าครับ สเปรย์ใส่ผิวคุณเพราะแต่ละคนเนี่ยนะครับ
เข้าเนื้อเลยเหรอเข้าเนื้อเลยเหรอ
มันจะมีกลิ่นตัวแล้วออกมาผสมออกมาจะแตกต่างกันไปมันจะดึงเอกลักษณ์ของตัวเองออกมา
เพราะฮอร์โมนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับผมนะฮะ คุณรู้ไหมผมเนี่ยนะ บางกลิ่นเนี่ยของมาดามฟิน พอฉีดมาปุ๊บผมรู้เลยผมเสียตังค์
ทำไมอ่ะ
เวลามันจะเอาของมันจะใช้กลิ่นหนึ่ง
อ๋อเหรอ
จริง แล้วบางครั้ง combo เนี่ย จะเอาของเนี่ยใช้กลิ่นหนึ่งแล้วบางทีเอาสองอันรวมกันเราก็สับสน เอ๊ะ
วันนี้มันอยากได้อะไร
ทำไมถึงได้ดูหนังที่ห้างนี้วะ กินข้าวเสร็จ เอ๊ะทำไมแวะร้านนี้วะ เอ๊ะทำไมเรายอมควักบัตรเครดิตวะ แล้วก็มีอันนี้เกิดขึ้นได้จริง ๆ จากเสน่ห์ของผู้หญิงจริง ๆ มันก็เหมือนกับแบบวัยรุ่นเลยนะ มันก็จะย้อนกลับไปที่เราจะไม่แก่แล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันที่มันแบบว่าเบื่อซึ่งกันและกันไม่ได้ มันต้องเติมเต็ม
คุณผู้ชมค่ะมาดามฟินนะคะเป็นน้ำหอมที่ดาราใช้เยอะที่สุดในขณะนี้ และที่สำคัญคือได้รับรางวัลอิฟรา
อิฟราจากสวิตเซอร์แลนด์
แล้วก็หัวน้ำหอมจาก
ฝรั่งเศสนะครับผม อันนี้มันเป็นเพราะผมได้เมียฝรั่งเศสนะ นี่ลูกครึ่งฝรั่งเศสปัตตานีนะขอบอก
ปัตตานีด้วยมันไป
เอาจริงๆ เอาลากเหง้ากันเลย ฝรั่งเศสปัตตานี อันนี้สกอตแลนด์กวางตุ้ง ให้ดู combo นี้
เยหลีเวลา combo เยหลี combo อะไรกับอะไรลูก
อะไร
อันนี้กับอันนี้
อันไหน
เอามาลองมาลองดู
เอาลองดูผมชอบสีดำนี่ แล้วผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ
ถ้าอยากได้อะไร
ผู้ชายเนี่ยนี่
นี่
อันนี้เป็น combo ที่ก็จะใช้ประจำอยู่นะฮะ แล้วกลิ่นจะหอม
กลิ่นนี้เสียเงินเลยใช่ไหม
อันนี้
อันนี้เสีย
เสียเงิน
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
คุณแม่เอาสีอะไรคุณแม่สีอะไร
พี่ไฮไหม
พี่ไฮ
คุณแม่ด้วยคุณแม่สองคนเลยฉีดสองคนเลย
พี่ไฮกินนี้นะ
นะ
กินนี้แกกินนี้
แล้ว คุณแม่ฉีดสองคนนี่เป็นไง
แต่
โอ้โห ผมบอกแล้วว่าอันตรายมากๆนะครับ แต่ละครัวเรือนเนี่ยควรจะมีไว้
มันดึงดูดขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเฮ้ยจะฉีดแล้วนะ
ฉีดอีกแล้ว
จะฉีดอีกแล้ว
ติดใจติดใจ
ผู้ชายวิ่งหาขนาดนี้เอาโปรมา
สามีหลงอย่างแน่นอนควรจะมีไว้นะครับ วันนี้พิเศษสุดๆ โปรโมชั่นของมาดามฟินครับ ปกติมาดามฟิน 2 ขวดราคาเท่าไหร่ครับ
2,580 บาทค่ะ
แต่วันนี้เหลือเพียงแค่
1,990 บาทค่ะ
และเฉพาะ 30 สายแรกนะครับที่โทรเข้ามานะครับ รับฟรีนะครับมาดามฟินอีก 1 ขวด พร้อมกับโลชั่นของมาดามฟินอีก 2 หลอด ปกติถ้า 5 ชิ้นนี้รวมกันแล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
3,500 บาทค่ะ
แต่วันนี้จ่ายเพียงแค่
1,990 บาทค่ะ
อะไรนะ สนใจเหรอ เอา add ไลน์มาสิที่ไหนอะ
@fin3 ค่ะ
หรือโทรมาก็ได้ครับ 020300033 ขอบอกเลยครับ ไปสร้างสีสันให้กับชีวิตของท่านทันทีเลยที่หมายเลข 020300033 หรือว่า add ไลน์ก็ได้นะครับที่
@fin3 ค่ะ
แค่นั้นแค่เขาพูดฟิน 3 ผมก็จะ ขอโทษด้วยจริงๆ
คุณผู้ชมค่ะติดทนนานมาก
และวันนี้เราก็ไม่ได้มามือเปล่า วันนี้มีของจากมาดามฟินมาให้พิธีกรของเราด้วยครับ อันนี้นะครับขอมอบให้นะครับมอบให้กับพิธีกรของเราทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับ
พี่สุรับหน่อยพี่สุเป็นคนรับ
นิดนึงนะครับเป็นพิธีนะฮะพี่สุนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะมีเซตหนึ่งให้พี่แหม่มด้วยนะฮะ
ขอบคุณ
นะครับขอบคุณมาก bobby
วันนี้ขอบคุณเยลหลีแล้วก็วิลลี่ที่นำขนมอร่อยๆมาให้เราทางผู้ชมติดตามซื้อได้นะขนมอร่อยจริงๆรวมทั้งนำความหอมของมาดามฟินกับเคล็ดลับในการครองคู่ให้กับพวกเราด้วยขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
สนุก คุณแม่แล้วกว่าจะได้พบคุณพ่อกับเยลหลีอีกก็
เยลหลีมาอีก
7 เดือนเลยดิ
นี่ไงเยลหลีเขารับปากแล้วมาอีกได้เนาะ
อยากให้มาอีกอ่ะ
เดี๋ยวเรามีคำคมให้เอาดีไหมให้คำคม
ก่อนลากันไปวันนี้นะครับเรามีคำคมมาฝากกันนะครับรักใครไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลแต่ถ้าไม่อยากจนต้องทำงาน อย่าลืมนะครับจันทร์ถึงศุกร์เรานัดกันอยู่แล้วนะครับบ่ายโมงตรงทางช่องวัน 31 แห่งนี้กับรายการ
ผู้หญิงทำมาหากินสวัสดีค่ะคุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ